อ้าวมีคนดึง
เอาไปตีหลุดเองเอา
เฮ้ย อ้าว
เอา เอาโยนเกมเฉยเอา
ผมรีบปั่นเลยรีบปั่นเลย
เอาไปปั่นไอ้เหี้ยอยู่กับกูเนี่ย
อ้าว
ไอ้เหี้ย เรื่องสบายสบายใจเลยจะไม่เจอมันเลย
อืม
เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนวิ่งผ่านหน้ากูไปเฉยเลย ดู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 เฮ้ยกูเจ็บว้าวเชี่ยกูดูมากุญแจเก็บ เฮ้ย
เอาเพื่อนออกไปเลยเอ้ากูกำลังฮิวให้อยู่เลยเอาออกไปเฉย
โดนไฟดับเปล่า อ้าวมีคนดึง
เอาไปตีหลุดเองเอา
เฮ้ย อ้าว
เอา เอาโยนเกมเฉยเอา
ผมรีบปั่นเลยรีบปั่นเลย
เอาไปปั่นไอ้เหี้ยอยู่กับกูเนี่ย
อ้าว อีกเครื่องนึงเราก็หาหลุมได้แล้วกูบริเครื่องกูจะเสร็จแล้วรอยหน่อย
รออยู่รออยู่
เออรอไว้แล้วเครื่องกูจะเสร็จแล้วเลยหาหลุมได้เลย
อยู่กับกูอยู่กับกูอยู่กับกู
เสร็จแล้วเก้าสิบแล้วเก้าสิบแล้ว โหเวลากดดันแม่งปั่นช้าอยู่ไหนเลยวะ ผมรีหลุมหลุมเกิดแล้ววิ่งหาหลุม
โดนแล้วมึงอ่ะ กูยิงตัวเองไม่ได้เลย
โดนว่ะ
ได้อยู่นี่หว่าแป๊บนึงยิงตัวเองอยู่
โอ้โหขวาน
โอ้
ขวานมันกำลัง กูดิ้นตายเลยไหมแล้วให้มึงมาเก็บกุญแจกู แล้วมึงก็คอยเดินหาหลุมเรื่อยๆช่วยได้ก็เท่านั้นแหละ
เฮ้ยไม่ได้ ไม่ไม่ช่วยได้
ก็มันไม่เจอหลุมมันก็เท่านั้นแหละ
เชื่อกู ก็กูหาหลุมก่อนจังหวะที่มันกำลังแขวนไงพอเจอก็ไปช่วยเลย จะดิ้นทำไม ช่วยได้ ช่วยกันหาสองคนดีกว่าหาคนเดียวเว้ย
กูว่าลงไปมันก็จะตายแล้วอะดิ
ไม่ตาย คอยดู
อุ้ยอะไรแล้ว ข้างหน้ามึงอะฆาตกรอะ เจอแล้วน่ะโดนไปดิ ที่มึงช่วยกูได้แล้ววางไม้ขวางไว้อะมันต้องกระทืบไม้ก่อน ข้างหลังดึงหลัง ไอ้ไอ่โง่
กูคิดว่าตาย เหี้ย สวย แบนในตับเอสแม่ออกคำเหี้ยแหละ เหมือนเก่งไงฆาตกรใน
หลุดเปล่า
กูไม่ได้ดิน
ดิ้นเลย
ไม่เอาไม่ดิน เร็วกว่าฆาตกรนาน
นี่ไง
ดู ยูทูบ ต่อไม่ดิน รับแบนเลยนะไอ้สัส โหเหมือนเก่งไงไอ้เหี้ย
夜の街眉意識がれる乱暴。遠くから来たないよみすぼらしいね。星にほいで温めてあげるよ。今までよく頑張ったよね。ここらではに見ませんが、ゆっくり話をす。